ก็สวัสดีครับสำหรับฟุตบอลคู่เอก ประจำวันนี้นะครับก็คือสี่ทุ่มครึ่งนะ Liverpool เปิดแอนฟิลด์ ต้อนรับเชลซีนะ ที่ต้องบอกว่าทั้งคู่เนี่ยฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่นะครับ แล้วก็เพิ่งกลับมาจากทีมชาตินักเตะหลายๆคนเนี่ยก็ยังมีอาการเหนื่อยล้านะส่วน Liverpool เนี่ยมีอาริซองคนเดียวที่เป็นผู้เล่นตัวหลักที่บาดเจ็บนะ น่าจะเจ็บจากพรีเมียร์ลีกตั้งแต่ก่อนเก็บตัวทีมชาติไปแล้วนะ แล้วก็ยังไม่หายนะครับส่วนผู้เล่นคนอื่นเนี่ยอย่างเฟเดริโก เคซ่าเอนโดเนี่ยก็น่าจะเช็คความฟิตแล้วก็อาจจะได้ลงเป็นตัวสำรองไม่แน่เหมือนกันวันนี้อาร์เน่สล็อตก็น่าจะใช้แผน สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนเดิม โกเนี่ยก็วันนี้ใช้เคเลเฮอร์นะครับแบ็คขวาเนี่ยเป็นเทนเซนเตอร์เป็นโคนาเต้กับฟันไดแล้วก็แบ็คซ้ายเนี่ยก็เป็นโรเบอร์สัน กลางสองคนเนี่ยไม่แน่ใจว่าแม็กอลิสเตอร์เนี่ยหายเจ็บกลับมาหรือยัง แต่ถ้าหายเจ็บกลับมาแล้วฟิตทันก็น่าจะเป็นแม็กอลิสเตอร์ ยืนคู่กับกาเวนเบิร์ดเหมือนเดิม ก็หน้าต่ำเนี่ยจะเป็นโซบอสไลนะครับปีกขวาจะเป็น ซาร่าปีกซ้ายจะเป็นลุยดิแอสแล้วก็หน้าเป้าวันนี้อาจจะใช้เดียโก้โชต้า นะครับก็เป็นชุดที่ดีที่สุดของ Liverpool ที่มีตอนนี้นะ Liverpool ก็อยู่ที่หนึ่งของตารางนะครับแข่งเจ็ดชนะหกเสมอศูนย์แพ้หนึ่งได้สิบสามเสียสองฟอร์มนี่จัดว่าตึงเปี้ยสามนัดที่เล่นในบ้านเนี่ยก็ชนะเบรนท์ฟอร์ด สองศูนย์ แล้วก็แพ้ฟอเรสต์ในบ้านตัวเองศูนย์ประตูต่อหนึ่งแมตช์นั้นต้องบอกว่ามีนักลงทุนชิบหายไววอดกันทั้งโลกเลยนะ แล้วก็แมตช์ล่าสุดเนี่ยเอาชนะบอร์นมัธได้ สามศูนย์ นะครับในฝั่งของเชลซีผู้เล่นที่บาดเจ็บเนี่ยไม่มีเลยมีแต่ผู้เล่นที่ติดโทษแบนก็คือมาร์คคูคูเรล่ากับ เวลลี่โฟฟาน่านะครับติดโทษแบนเท่าไหร่สี่ สี่ใบเหลืองห้าใบเหลืองเนี่ยก็น่าจะแบนแมตช์หนึ่งอะแมตช์สองแมตช์จำไม่ได้ผู้เล่นที่เช็คความฟิตก็จะมีแค่ลิสเจมคนเดียวนะครับเชลซีก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่ผู้เล่นตัวหลักส่วนใหญ่เนี่ยก็กลับมาจากทีมชาติเหมือนกันนะวันนี้ก็มาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนเดิมโปก็เป็นโรเบิร์ตซานเชสนะครับแบ็คขวาใช้มาโลกุสโตคู่เซนเตอร์เนี่ยวันนี้น่าใช้โตซินยืนคู่กับดีไวโควิลนะครับแล้วกลางรับสองเนี่ยก็จะเป็นมอยเซสไกเซโดยืนคู่กับเอนโซฟ r นันเดสนะครับแล้วก็หน้าต่ำเนี่ยวันนี้ใช้ มิสเตอร์หนาวนะ โคพาเมอร์ แล้วก็แบ็คเอ้ยแล้วก็ปีกปีกขวาปีกขวาใช้มูดูเก้แล้วก็ปีกซ้ายเนี่ยซานโชแล้วก็หน้าเป้าเนี่ยใช้นิโคลัสแจ็กสันฤดูกาลนี้เชลซีก็อยู่ที่หกนะครับแข่งไปแล้วเจ็ดนัดชนะสี่เสมอสองแพ้หนึ่งได้สิบหกเสียแปดเป็นอีกทีมหนึ่งที่ยิงคู่ต่อสู้ได้เยอะแล้วก็เสียประตูได้เยอะเหมือนกันสามนัดที่เชลซีเล่นในฐานะทีมเยือนนะครับก็เอาชนะ เวสต์แฮมได้ สามศูนย์ ชนะบอร์นมัธ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ชนะวูฟแฮมตันหกประตูต่อสองเรียกได้ว่าเกมเยือนของเชลซีปีนี้เนี่ยน่ากลัวจริงสองแมตช์หลังที่มาเยือนแอนฟิลด์นะครับปีที่แล้วเนี่ยเชลซีแพ้ Liverpool ไปสี่ประตูต่อหนึ่ง แล้วก็ปีก่อนเนี่ย เสมอ ศูนย์ศูนย์ เอ่อส่วนใหญ่เนี่ยคู่เนี้ยจะจบกันที่เสมอซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นมีบ้างที่ลิเวอร์พูลเนี่ยชนะรูปเกมวันนี้ก็น่าจะเป็นความตึงๆของลิเวอร์พูลนะครับที่เล่นบอลแบบตึงเปี้ยบอลของอาร์เน่สล็อตเนี่ยเป็นอะไรที่สู้ด้วยยากนะ ไม่ค่อยเน้น pressing เน้นคุมโซน แล้วก็รอจังหวะคู่ต่อสู้เนี่ยพลาดค่อยแบบ press พร้อมกัน press ไม่ได้ก็กลับมาเซตโซนใหม่ ซึ่งเป็นบอลที่ค่อนข้างละเอียด แล้วก็แบบถือว่ามีประสิทธิภาพมากๆสำหรับปีนี้ของลิเวอร์พูลนะ ในฝั่งของเชลซีเนี่ยก็ใช้ความสามารถส่วนตัวของผู้เล่นซะส่วนใหญ่นะครับ อย่างเช่นแบบมาดูเก้โคพาเมอร์เจดอนซันโชอะไรเงี้ย เป็นพวกผู้เล่นความสามารถเฉพาะตัวสูง วันนี้ถ้าลิเวอร์พูลเนี่ยปล่อยดวลหนึ่งหนึ่งกับนักเตะพวกเนี้ยรับรองว่าเป็นงานหนักแน่ แล้วก็นิโคลัสแจ็กสันเนี่ยข้างหน้านี่ก็เป็นหน้าเป้าที่เก็บบอลได้ดีนะ พักบอลเก่งมีความเร็วมีเทคนิคบอลสูง แต่ว่าอาจจะยิงไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะรูปเกมคู่เนี่ยผมว่าเชลซีเนี่ยน่าจะดูได้เปรียบอยู่หน่อยๆอยู่ที่ว่า เชลซีเนี่ย มีผู้เล่น ตัวสำรองให้เลือกใช้งานหลายคน แล้วเกมเนี่ยทั้งสองทีมเนี่ยเพิ่ง ผ่าน ทีมชาติมา การได้พักน้อยเนี่ยน่าจะส่งผลเยอะอยู่พอสมควร โดยเฉพาะฝั่งของลิเวอร์พูลเนี่ยที่ ตัวผู้เล่นสำรองเนี่ยอาจจะไม่มีประสิทธิภาพดีเท่าผู้เล่นตัวจริงสักเท่าไหร่นะผิดกับของฝั่งของเชลซีเนี่ยที่ผู้เล่นสำรองเนี่ย ใช้งานได้ แทนตำแหน่งตัวจริงได้หมดเลย แล้วก็ถ้าผ่านไปสัก เจ็ดสิบ หรือ แปดสิบ นาทีเนี่ย ลิเวอร์พูลอ่ะยังยิงเชลซีไม่ได้ภายใน เจ็ดสิบ นาทีเนี่ย ผมว่าก็โอกาสที่จะ เสมอกับเชลซีหรือว่าอาจจะโดนเชลซีบุกมายิงเนี่ยก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับ เพราะว่าช่วงท้ายเกมแน่นอนว่าลิเวอร์พูลต้องเหนื่อยแล้วก็ล้า จาก การต่อสู้กันทั้งเกมอะแล้วก็พอต้องเปลี่ยนตัวสำรองลงมาแทนตัวจริงอะไรเงี้ยอาจจะเกิดความผิดพลาดในเกมได้มากกว่าเชลซีที่ผู้เล่นตัวสำรองเนี่ยมีประสิทธิภาพค่อนข้างสูงนะ ถ้าเทียบกันระหว่างปอนด์ต่อปอนด์ระหว่างเชลซีกับลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็วันนี้คิดว่าสกอร์เนี่ยน่าจะจบที่สัก หนึ่งหนึ่ง ประมาณเนี้ย โอกาสเสมอกันของคู่เนี่ยค่อนข้างสูงนะเพราะว่า ล้าจากเกมทีมชาติมาด้วยกันทั้งคู่นะฝากสนับสนุนด้วยนะครับเสื้อมือสองนะครับของแท้นะครับผม เป็นร้านค้าของผมเองนะครับก็คือตัวนี้เป็นเสื้อแทชเชอร์นะ ไซส์ M นะครับอก สี่สิบ ยาว ยี่สิบแปด นะสภาพดีสกรีนเท่ๆตัวนี้นะ สองร้อยห้าสิบรวมส่งเท่านั้นนะครับสนับสนุนกันได้นะครับสำหรับใครที่เป็นสายเสื้อมือสองสายเสื้อสเก็ตนะ Thrasher Magazine